นะครับมื้อนี้เฮามาเฮ็ด <coughs> มาผสมอาหารให้เป็ดให้ไก่เนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมใส่ หญ้าหวานนะครับพี่น้องหญ้าหวาน นะครับผสม ให้ เป็ดน้ำเนาะครับเนาะเป็นเป็ดบาบารี่นะครับพี่น้องแล้วก็เป็ดไข่กากีคัมเบลนะครับพี่น้อง แล้วก็สิมีไก่บ้านแน่นะครับ ก็ผสมผสานกันไปเพราะได้ อยากได้กินน้ำนะพี่น้องเนาะหลังจากเฮ็ดสมุนไพรแล้วก็เฮ็ด เรื่องของการเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับพอได้หาได้สิบสนอกว่า นะครับก็เลยมาฝากพี่ต้นน้องคือเก่าครับการเฮ็ดอาหารนะการผสมอาหารนะครับเนาะผมก็ใส่ ห้ำเน นะครับใส่ห้ำเนใส่หญ้าหวานเน แล้วก็ แล้วก็ อาหารนะครับอาหารอาหารสำเร็จรูปน้ำเนนะครับเราผสมกันไปนะครับอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ วิชาการกับบ่มีน้ำเพิ่นหรอกครับพี่น้องกับวิชาการนี่แหล้วนะครับแต่ผมใส่ในฟาร์มผมก็ใส่วิชาการแหละพี่น้อง ว่าแต่มันใส่ได้ก็เอาละพี่น้องไม่ต้องไปวิชาการให้มันมากมายนะครับเนาะ ใส่วิชาการนะครับ ใส่วิชาการนะครับเนาะเพียงแต่ว่า อ่ามันเฮ็ดแล้ว <laughs> มันเลี้ยงแล้วมัน ใส่ได้จริงนะครับพี่น้องผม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 เฮ็ดแต่ซ้ำนี่นะ นะครับ ที่บ่ค่อยอ่ามีวิชากงวิชาการน้ำเพิ่นปานใดนะครับเนาะ มีแต่วิชากะนะพี่น้อง <coughs> แล้วแล้วกา นะครับแล้วแล้วกาไป เลี้ยงเป็ดกันเลยนะครับเนาะ เลี้ยงเป็ดกันเลยว่าเป็ดสี กินดีซ้ำใดนะครับ
Inside of me, in this
ว่าเป็ดสิกินดีซ้ำใดแล้วกะ
look at you
ตอบโจทย์ได้ซ้ำใดนะครับกลับไปเบิ่งกันเลย
I can love
ผมก็หิวมานำนะครับพี่น้องหิวมานำแล้วกะ อัญญาอัญญามานี่
Gardens of Babylon. Love, love, love. I wanna be strong,
นะครับ
strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But we'll change it, change it. I would like to tell you my name is sweet. I would like to go with you into the street. Please don't deny
พูนครับเป็ด
your love
นี่ก็เป็ดไข่เนาะครับเนาะ
alive. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong.
But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. Been doing wrong, wrong, wrong. But I'll try and to change it. I wanna be loved by
ก็ล่างห้างของเขาออกนะพี่น้องเนาะล่างห้างซะก่อน คือเป็ดนี่ก็จะดื้อๆจังหน่อยนะครับเนาะพี่น้อง <coughs> ล่างห้างล่างดินออกซะก่อน อันนี้ผมบ
Loved by you.
บวิชาการนะพี่น้องเนาะผมวิชากาวะ นะครับ ว่าแต่มันใส่ได้จริงนะพี่น้องบ่บ่ วิชาการกับผมนี่บ่ค่อย บ่ค่อยนั่นปานใดนะพี่น้องเอาแต่ว่ามันใส่ได้นะครับเนาะ และกับเป็ดที่เขาเลี้ยงไว้กะ <coughs> ค่อนข้างที่จะโอเคกะพอแล้วนะครับ เรื่องวิชาการก็เลยบ่ปานใดนะครับเนาะ คอกมันก็จะจืดๆแน่นะครับพี่น้องเนาะเพราะว่ามันฝนตกตลอดนะครับวันนี้ก็เพราะนั้นได้เอาแกบเข้ามาใส่นะครับปกติจะเอาแกบเข้ามาใส่นะครับเพราะป้องกันความจืดนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์หรอกครับพี่น้อง เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับเนาะ อ่ะพอละ นะครับเนาะ นะครับเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนในให้เขานะครับเนาะ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนใน นะครับ แล้วจะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนในเขาก็สิบ่เป็นโรคเป็นภัยนั่นล่ะพี่น้องเนาะ เป็ดก็คือคนคนก็คือเป็ดนี่แหละว่า เนาะครับเนาะ ถ้าเราเฮ็ดดีกะอันนี้กะไก่ก็กินเนาะครับเนาะอ่ะ พี่น้องพี่น้องพี่ ผมจะไปหาแนวตากก่อนพี่น้อง แนวตากก็บ่ได้เอามานำ นะครับเนาะเขาก็สีหิวสีอยากแล้วล่ะเอาพามา เลี้ยงเป็ดน้ำกันนะพี่น้องนะมาเลี้ยงเป็ดต้อยกันมื้อนี้อ่ะ นะครับก็มีหญ้าหวานนะครับอย่างที่บอกไปแล้วมีหญ้าหวานมี หัวอาหารมีห้ำนะครับพี่น้องกับข้าวซุกข้าวสวยที่มันเหลือจากการกินการอยู่ของเฮานี่แหละพี่น้อง เอาง่ายๆนะครับพี่น้องเนาะเอาง่ายๆนะครับเนาะ บ่ต้องลงทุนหลายนะครับเนาะบ่ต้องลงทุนหลายนะครับพี่น้องเอาแค่ เอา เลี้ยงได้แล้วก็ สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้นะครับเนาะคันว่าเฮา ให้อาหารอย่างเดียวนะครับเนาะ ให้อาหารอย่างเดียวมันก็ บ่ไหวนะพี่น้องนะบางผู้น้องบางคนบางท่านเพิ่นก็ อ่าจะยากนิดหน่อยเรื่องการ ที่หาเรื่องของอาหารนะครับพี่น้องนะ อันนี้มันก็จะ ใช้ได้ดีนะครับ ใช้ได้ดีไปเข้าไปเบิ่งข้อคุณกันปะครับพี่น้องไป คอกนี้นะครับพี่น้องเป็นคอกคอกอะไร เป็ดบาบารี่นะครับพ่อแม่พันธุ์ของเป็ดบาบารี่นะครับพี่น้องนะ เป็ดบาบารี่ นะครับ อาหารก็คือยังว่านั่นแหละครับคือ
อาหาร หมูหมูนี่แหละ ให้กับเจ้าอยู่ไหนเนาะ กับเจ้ามีกี่ตัวเนาะ
ใส่อาหารกระสอบนะครับใส่อาหารกระสอบน้ำแน่ละกะ ใส่หญ้าหวานข้าวสุกข้าวสวยห้ำน้ำแน่นะพี่น้องนะผสมกันผสมปนเปกันลงไปมูลซะไอ้งาเลย ครับว่าลดต้นทุนได้นะครับพี่น้องนะเพราะว่า ลดต้นทุนได้กะโอเคแล้วนะครับเนาะวิชาการมันกะ บางทีอาการใส่จริงมันกะบ่มีนะพี่น้องนะ <coughs> นะครับ ไปพี่น้องไป เบิ้งเขากินเนาะครับพี่น้อง เบิ้งเขากินเนาะครับนี่เขาก็จะกิน อะดียูนะครับพี่น้องเนาะกินดียูนะ อันนี้เป็นเป็ดบาบารี่นะครับพี่น้องเนาะ พ่อแม่พันธุ์ของเป็ดบาบารี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าเป็ดไข่นะครับเป็ดไก่ไก่กี่คำเบลนะครับอันนี้ก็จะตื้นๆในจักหน่อยเพราะว่า เขากินอาหารนะครับเขากินอาหารอยู่เขากำลังกินอาหารนะครับ โอ้เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง นะครับอันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์คือกันนะครับพี่น้องเนาะพ่อแม่พันธุ์คือกัน พ่อแม่พันธุ์ของบาบารี่นะครับ ผมก็ยังบ่ทันได้เข้ามาเบิ่งในคอกนะครับพี่น้องเนาะอันนี้ถามว่าคือคือหน่อยแท้เจ้าตัวลงขึ้นเลี้ยงหน่อยแท้อันนี้เป็นแค่ ตัวอย่างซื่อๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้ผมสิล่อไปเบิ่งไข่เขาซะนะ ไข่เขามีหน่อยมีหลายปานใดเนาะครับมื้อนี้ผมสิล่อไปเบิ่งไข่ ซ้ำซาพ่อแม่เขากินอยู่นะก็สิไปเบิ่งไข่ซะเด้ นะครับ รอไปเบิ่งไข่เขาสนดอกว่า มุดเข้ามานะครับ มีหลายปันใด เดี๋ยวจักรวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาผมปล่อยเขาฟักธรรมชาติดิพี่น้อง นะครับได้หลายหน่วยอยู่พี่น้อง นะครับเนาะบ่ค่อยเห็นมันมืดแล้วนะ ผมก็มาคำๆเจอจักหน่อยสิเด้ เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือข้อพุ่นเนาะครับข้อพุ่นกาซิมี อ่า นะครับ สิได้เฮ็ดหังให้เขาอีกจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ เพื่อที่จะเขาฟักเนาะครับ นะครับเนาะ เจ้าตัวลุงเองบ่ได้ใส่ อ่าบ่ได้ใส่ ตู้ฟักนี่พี่น้อง บ่ได้ใส่ตู้ฟักให้เขาฟักธรรมชาติเนาะครับพี่น้องเนาะ ให้เขาฟักธรรมชาติ
ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกเดี๋ยวแม่มา
โอ้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นะครับอันนี้เขาก็สิกิน กินข้าวแน่นะครับพี่น้องเนาะกินกินอาหารนะครับเนาะอันนี้เป็น พ่อเป็ดพ่อเป็ดกับห้องจอกจอกเนี่ย นะครับกะมุนอาญาพี่น้อง ทั้งเป็ดทั้งไก่น้ำกันนั่นนะคือ บ่ต้องไปเฮ็ดให้มัน ยากมันวุ่นวายนะพี่น้องเนาะ มันเป็นมันยากมันวุ่นวายเพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮา สามารถที่จะ เลี้ยงครอบครัวได้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงครอบครัวได้ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องเนาะ ผู้ลังคนเพิ่นว่า คือบ่เฮ็ดเป็นคอกให้เป็นกิจจลักษณะนะครับพี่น้องเนาะ อันเฮ็ดคอกเป็นกิจจลักษณะเฮ็ดได้อยู่เด้อพี่น้องเพียงแต่ว่าบางคนบางบางคนที่เพิ่นติดตามทั้งเฟซก็ดีทั้ง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาเบิ่งงานแล้วเพิ่นบอกว่าโอ้ขอยเฮ็ดนำเจ้าบ่ได้ดอกมันเฮ็ดบ่ได้จังซี่นะมันใช้ต้นทุนที่หลายนะครับเนาะก็เลยเฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะเฮ็ดง่ายๆนะครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆนะครับเฮ็ดคือว่า คันเฮ็ดคอกใหญ่ๆเป็นโครงเหล็กเป็นกิจจาลักษณะแล้วพี่น้องมาเบิ่งการเบิ่งงานนะครับเนาะมันจะเป็นการท่อนะครับพี่น้องเนาะ เป็นการท่อที่ว่าเฮ็ดตามน้ำบ่ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันใส่ทุนที่ค่อนข้างที่จะมหาศาลนะครับก็เฮ็ดให้มัน อ่าจับต้องได้ง่ายๆนะครับเนาะพี่น้องมาเบิ่งงานเบิ่งการเบิ่งงานแล้วก็ เฮ็ดน้ำได้นะครับลงทุนบ่กี่บาทกี่สตางค์นะครับพี่น้อง เจ้าตัวลุงต้องการตัวนี้มากกว่านะครับเนาะต้องการตัวนี้มากกว่า พี่น้องจะเห็นเบิ่งสังเกตว่าคอกนะครับเนาะการคือเฮาเอาไม้เอาอะไรเฮานี่ละป๊อกป๊อกแป๊กๆมาตีป๊อกป๊อกแป๊กก็เป็นคอกเป็ดนะพี่น้องเนาะมันมันสิยากเนาะครับเนาะสังกะสีกับสังกะสีห่างๆเบิ่งเนี่ย นะครับอันนี้ก็ทำให้เฮามี อ่าสามารถเลี้ยงครอบครัวได้เนาะครับเนาะ คันที่เฮาเฮ็ดเป็นกิจจลักษณะให้ได้เบิดนั่นนะครับพี่น้องผู้ใดก็เฮ็ดได้เพียงแต่ว่าเกษตรกรหรือว่าพี่น้องบางคนนะครับคนบ่มีก็คือว่าคนบ่มีนั่นแหละครับพี่น้อง มันบ่ทอกันมันบ่ทอกันพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่งนะครับอันนี้ก็ตีไม้ป๊อกป๊อกแป๊กๆป๋าเพิ่นก็เฮ็ดให้พ่อเพิ่นเฮ็ดให้นะครับแล้วตีไว้ป๊อกป๊อกแป๊กๆก็เอาพ่อแม่พันธุ์เข้ามานะครับเนาะ <coughs> เขาพ่อลูกเองนะครับเนาะก็คือ จังเป็ด เป็ดอ่า กากีคัมเบลหรือว่าเป็ดไข่นะครับพี่น้องเนาะอันนี้เขาก็เอาพ่อแม่พันธุ์มา พ่อแม่พันธุ์มาแล้วสิ่งที่ตามไปคืออย่างพี่น้อง อันขั้นเจ้าคิดว่า นะครับเนาะพี่น้องคิดว่า เป็ดแม่หนึ่งไข่ได้สิบหน่วยนะครับเนาะเป็ดแม่หนึ่งไข่ได้สิบหน่วย แล้วเป็ดสิบแม่ก็สิมีไข่ร้อยหน่วย ไข่ร้อยหน่วยคันฟักแล้วผมตีให้เต็มที่เนี่ยนะครับเนาะ ไข่ร้อยหน่วยก็จะได้ร้อยตัวนะครับเนาะผมตีบวกลบซะผมตีที่แปดสิบตัวไข่ร้อยหน่วยได้เนี่ย ได้ลูกเป็ดแปดสิบตัวนะครับก็เรียกให้มันใหญ่อีกมานะครับเนาะเรียกให้มันใหญ่อีก แล้วงวดต่อไปมันก็จะเป็นลูกเป็ดเท่าไหร่ครับเขาก็จะมีเป็ดร้อยหนึ่งนะครับเนาะหลังจากนั้น พอเขาสะสมได้พอพอสองสามร้อยตัวแล้วนะครับพี่น้องเนาะก็ค่อยเฮ็ดให้มันเป็นกิจจลักษณะพี่น้องบัดที่นี่ ก็ค่อยเว้าเรื่องของการปล่อยให้เป็ดฟักไข่นะครับเป็ดฟักไข่แล้วเขาก็ขายลูกเป็ดได้เขาขายลูกเป็ดได้ขายแม่เป็ดได้นะครับเนาะ เป็นขั้นเป็นตอนไปเนาะครับพี่น้องเนาะมันถึงจะ ขั้นบ่จังสั้นแล้วนะครับเนาะผู้เพิ่นมีเงินเพิ่นเฮ็ดได้แล้วนะครับเนาะแต่คำว่าเกษตรกรนี่นะครับเราเกษตรลุงเองต้องการที่จะให้เกษตรกรนี่จับต้องได้จริงนะครับพี่น้องเนาะ จับต้องได้จริงนะครับเนาะ การเฮ็ดสมุนไพรก็แล้วแต่นะครับการเฮ็ดคอกเลี้ยงก็แล้วแต่นะครับเนาะบ่บ่ต้องไปเฮ็ดยากนะครับพี่น้องเนาะบ่ต้องไปเฮ็ดยากนะครับโดยธรรมชาติแล้วนะครับเนาะ โดยธรรมชาติแล้วคือ คือ อ่าเขาสามารถที่จะอยู่ได้นะครับเขาสามารถที่อยู่ได้นะครับนะ กเท่าที่เฮ็ดมานะครับเนาะพี่น้องก็บ่เห็นว่าเป็ดเป็นโรคเป็นภัยอย่างนี้เด้อพี่น้องเนาะ ก็คือสมุนไพรก็เอาสมุนไพรหน่อยแหละครับเมื่อกี้เนี่ยผมก็ใส่เรื่องของหญ้าหวานไปแล้วก็ใส่เรื่องของ ขมิ้นไปนำนะครับเนาะพี่น้องเนาะขมิ้นไปนำ นะครับนะก็เอาสมุนไพรที่เขามีนะครับผสมอาหารไปนะครับเนาะพี่น้องก็เฮ็ดได้เฮ็ดสามารถเฮ็ดตามได้นะครับเนาะ ก็อย่างที่เขามีนี่ครับอันนี้ พ่อแม่เป็ดนะครับพ่อแม่เป็ดบาบารี่นะครับพ่อเป็ดกา นี่ครับให้แยกออกกันไปนะครับนะ ก็คืออยากให้พี่น้องเห็นมานะครับ ให้พี่น้องเห็นว่าเขาเริ่มต้นจังไดนะครับเนาะเริ่มต้นแค่ เลี้ยงไว้คู่นึงก็ได้นะครับพี่น้องเนาะเลี้ยงแค่ แม่เป็ดนะครับพ่อแม่พันธุ์เป็ดบาบารี่เนี่ยแค่คู่นึงก็ได้นะครับพี่น้องนะ เขาก็จะได้ลูกเป็ดออกมานะครับเนาะสิบตัวยี่สิบตัว เรื่อยๆนะครับค่อยๆสะสมพี่น้องค่อยๆสะสมเนาะครับเนาะบ่แม่นว่าเห็นสร้างขี่เราขี่ตามสร้างมันก็บ่แม่นนะครับจังสั้นนั่นก็คือ เขาเฮ็ดแค่ล่อมือตายเนาะครับพี่น้องเนาะล่อมือตายเป็นหนี้เป็นสินเขาคือเก่านะครับเนาะ แบบนี้มันสามารถที่จะไปของมันเองได้นะครับพี่น้องเนาะ มันสามารถที่จะไปของมันเองได้นะครับเนาะ ไปไปได้นะครับพี่น้อง คือแค่เขา กินอิ่มนะครับเนาะแค่เขากินอิ่มก็โอเคแล้วนะครับเนาะ พี่น้องเห็นบ่ว่าเป็นอันนี้เป็นพ่อแม่นะครับเนาะเป็นพ่อแม่เป็ดนะครับเนาะแค่เขากินอิ่มเขาให้อาหารอิ่ม กินอิ่มกินเต็มนะครับแล้วเขาก็จะโตเรื่องของ การโตการใหญ่มันก็สิมาอีกอีกอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ คือเพียงแต่เขาว่าอ่า ตั้งใจที่จะดูแลรักษาเขานะพี่น้อง นะครับนะ ก็เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนยูให้เขานะครับเนาะพี่น้องเนาะก็เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนยูนะ โตกินก็กินนะครับเนาะเดี๋ยวจักหน่อยนะครับผมเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนยูแล้วผมก็สิพาไปเบิ้ง อ่าลูกเป็ดนะครับเนาะลูกเป็ดที่ฟักออกมานะครับเนาะฟักออกมาแล้วก็ เขาฟักแบบธรรมชาตินะครับบ่ได้ใส่เครื่องนะครับพี่น้องเนาะ บ่ได้ใส่เครื่อง กำลังทำความสะอาดออกให้เขานะครับพี่น้องเนาะ สำนีกะ สามารถเลี้ยงได้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ คำว่า คำว่าเห็ดกับอยากเห็ดมันบ่คือกันเด้พี่น้อง นะครับเนาะคำว่าเห็ดกับอยากเห็ดบ่คือกัน นะครับ เป็นอยากเฮ็ดจังซี่นะครับเนาะพี่น้องพอเบิ่งการเบิ่งงานแล้วนะครับเนาะพี่น้องมา เยี่ยมมายามแล้วน่าจะได้เฮ็ดตามได้เนาะครับพี่น้องเนาะก็คือใส่ได้จริงนะ นะครับเนาะ ใส่ได้จริงนะครับเนาะใส่ได้จริง ก็คือ เขามีทีอจนี่ก็เลี้ยงได้นะครับพี่น้องเนาะ นะครับเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มาให้เบิ้งให้แย่งกันเนาะครับพี่น้องเนาะ มาให้เบิ้งให้แย่งกันเนาะ หมดกันหลายๆเลยพี่น้องหมดกับการผมแล้วล่ะ นะผมก็ใส่น้ำให้เป็ดก่อน นะครับ ใส่น้ำเป็ดของผมกับน้ำเทียมไว้แล้วก็ไปพาไปเบิ้ง เรื่องของลูกเป็ดเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็คือ นะครับคันเฮ็ดเป็นก็ยังอุตสาหกรรมเพิ่นนะครับนะกับมีปัญหาเรื่องของ เสียงเรื่องของกินนะครับเนาะอันนี้ก็คือสามารถเฮาเฮ็ดเฮ็ดไว้ก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องเองไปเบิ้งแล้วนะครับพี่น้องบ่เองเบิ้งแล้วก็สามารถเฮ็ดตามได้นะครับเนาะ เขาก็เห็นสังเกตว่าผมเฮ็ดแบบ ธรรมดานะครับเฮ็ดแบบเอาพุ่นมาพี่เอาพี่มาพุ่นตีพุ่นตีพี่นะครับเพราะเป็นข้อก็ซื้อมันก็อยู่ได้แล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็สามารถที่จะ พึ่งพาได้นะครับเนาะ เป็ดไข่เขาก็มีนะครับเนาะเป็ดไข่ก็มีเป็ดบาบารี่เป็ดเนี่ยเขาก็มีนะครับเนาะ อันนี้ก็คือ ขายไข่แน่ขายไข่แน่ขายตัวเป็ดแน่นะครับเนาะ มันก็ทำให้พี่น้องที่ติดตามทั้งเฟซทั้ง YouTube นะครับเนาะสามารถเฮ็ดตามได้นะครับเนาะสามารถเฮ็ดตามได้ เพราะได้เลี้ยงครอบครัวได้นะครับเนาะ มันอยู่ที่ว่าเขาจะ เฮ็ดเป็นแบบใดนะครับเนาะ บางคนว่าก็ว่าบ่มีที่บ่มีนั่นบ่มีนี่เฮ็ดบ่ได้นะครับเนาะลองไปเห็นหันไปเบิ่งนะครับพี่น้องนะหันกลับไปเบิ่งนะฮะ เพราะว่า นะครับ หลายผู้หลายคนเพิ่นเฮ็ดนะครับเนาะหลายผู้หลายคนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดจังไดคือ <coughs> ที่ไรหนึ่งนะครับมีรายได้เป็นแสนนะครับเนาะที่ไรหนึ่งมีรายได้เป็นแสน ก็คือเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างนะครับเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหลายอย่างละกา หลายๆอย่างร่วมกันนี่แหละพี่น้องมันก็เลยทำให้ มีเรื่องของการมีรายได้ขึ้นมาเนาะครับเนาะ มีรายได้ขึ้นมา เนาะอันนี้ผมพาไปเบิ่งนะครับเนาะ เป็ดหาตา ฟักได้บ่กี่มือนะครับเนาะ ฟักได้บ่กี่มือ ผมล้างมือจังเลยกัน <coughs> เมื่อกี้คาตา ไอ เปื้อนมานะครับพี่น้องนะ <coughs> อันนี้ลูกเป็ดพี่น้อง จิบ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 เห็นไหมครับพี่น้อง อันนี้ก็ลูกเป็ดบาบารี่นะครับเนี่ยนี่ฟักเดี๋ยวธรรมชาตินะไม่ได้ตายเพราะโตเลยพี่น้องบ่ท่านบ่ตายเพราะโตเด้ ก็รอดเบิดนะพี่น้องเนาะก็รอดเบิดนะ อันนี้ก็เป็นลูกเป็ดบาบารี่นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเขาเริ่มเลี้ยงตัวหนึ่งสองตัวนะครับพี่น้องเนาะเลี้ยงตัวหนึ่งสองตัวนะครับต่อต่อไปมันก็สิเพิ่มจำนวนขึ้นมานะครับอันนี้ก็สิบสี่ตัว เนาะพี่น้องเนาะอันนี้สิบสี่ตัวสิบสี่ตัวนี่กา ขั้นใหญ่ขึ้นมานะครับขั้นใหญ่ขึ้นมาเบิดนี่กา บ่หน่อยเด้พี่น้องขั้นว่าสิบสี่ตัวนี่ขั้นเป็นตัวแม่เบิดนะครับขั้นเป็นตัวแม่เบิด อากตีแม่ละสิบตัวคือยังว่านะครับแม่ละสิบไข่สิบไข่กับสิบตัวเนาะพี่น้องเนาะ สิบตัวก็จะเป็น สิบตัวก็จะได้ไข่ร้อยหน่วยนะครับไข่ร้อยหน่วยก็จะได้เป็ดร้อยตัวคือกันนะครับ นะครับ ตีทิมทิมซากะ เจ็ดสิบแปดสิบตัวผุนเนาะครับพี่น้องเนาะ ข้าวเดียวเท่านั้นแหละนะครับเนาะ ข้าวเดียวเท่านั้นแหละก็มีเป็ดหลายๆนะครับเนาะค่อยขยับขยายไปนะครับเบื้องต้นก็คือ เริ่มต้นเฮ็ดสากลนะครับพี่น้องเนาะเริ่มต้นเฮ็ดสากล นะครับ พอเริ่มต้นเฮ็ดแล้วนะครับมันก็ติดต่อยอดของมันไปเองได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มาฝากพี่ต้นน้องกันเนาะครับเนาะฝากพี่ต้นน้องกันเนาะครับ คือ บางผู้บางคนเพิ่นเบิ่งตาม YouTube นะครับเบิ่งตาม YouTube แล้วก็ ฟาร์มเขาคือมาตรฐานจังสั้นจังซี่นะครับแล้วอันนั้นเขามีทุนหลายเด้อพี่น้อง คันเฮานี่เขาจะเฮ็ดคือเพิ่นมันก็ยากอยู่เล็กน้อยนะครับเนาะ บางคนเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ว่าโอ้ยเฮ็ดนำบ่ได้ดอกเพราะว่า บ่มี นะครับ บ่มีตุนทุนเฮ็ดคือเจ้านะครับนะบ่มีตุนทุนเฮ็ดคือเจ้าคำว่าบ่มีเนี่ยบางคนก็บ่มีอีหลีเด้อพี่น้อง นะครับเนาะพี่น้องเนาะ บ่พี่น้องมันมากินน้ำเนี่ย ได้กินคือสิหิวน้ำนะพี่น้องมากินน้ำเนาะ แต่มากินน้ำลุ่มๆๆๆเลย นะครับคำว่าบ่มีก็คือบ่มีอีหลีพี่น้อง นะครับ ก็เลย นำมาให้เบิ่งนะครับนำมาให้เบิ่งกันว่า มันเป็นจังไดไปจังไดเนาะครับเนาะ อันนี้เขาหิวน้ำเนาะครับพี่น้องเนาะเขาหิวน้ำแล้วการน้ำไม่กินแล้วก็ โอเคเด้อแล่นลุ่มๆมาเลยนี่กินน้ำเนาะหิวน้ำพี่น้อง นะครับ ก็พอดีว่า <coughs> เมื่อสักครู่นะครับเชฟตะวันรุ่งเองนะครับได้รับออเดอร์มาเรื่องของ <coughs> น้ำหมักนะครับน้ำหมักให้แพะกินนะครับน้ำหมักให้แพะกิน นะฮะ คลิปหน้านะครับผมจะเชฟตะวันรุ่งจะพา พี่น้องไปเบิ้งนะครับพี่น้องไปเบิ้งเรื่องของ การเฮ็ดน้ำหมักนะครับน้ำหมักให้แพะกินนะครับลูกค้าก็ออเดอร์มาก็มื้อกะคลิปหน้าก็จะทำ เรื่องของน้ำหมักนะครับให้เบิ้งกันเลยเบิ้งเบิ้งทุกขั้นทุกตอนเลยว่า อ่า เขาสามารถที่จะหาสมุนไพรนะครับน้ำบ้านน้ำซองได้บอนะครับน้ำบ้านน้ำซองได้บอ นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอา สมุนไพรที่ตามบ้านๆเฮานี่นะครับมารักษาสัตว์เลี้ยงของเฮาได้บ่นะครับ ก็ตอบว่าได้คือกันนะครับพี่น้องเนาะตอบว่าได้คือกันนะครับนะมื้ออื่นเนาะบ่แม่นมื้ออื่นเนาะพี่น้อง คลิปหน้านะครับคลิปหน้าสิเป็นคลิปการ อ่ามาบอกเราเก้าสิบให้พี่น้องนะครับ มาบอกเราเก้าสิบให้พี่น้องเรื่องของการเฮ็ดสมุนไพรน้ำหมักให้แพะนะครับเนาะ พอดีผมย่างมาเจอพอดีพี่น้องย่างมาเจอพอดีก็สิบอกเป็นคร่าวๆเป็นคร่าวๆนะครับติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับเนาะ อันนี้คือสมุนไพรนมนมราชสีห์นะครับ แม่แพะที่คลอดลูกออกมาบ่มีน้ำนมให้กินนะครับบ่มีน้ำนมให้กินกระทั่งพี่น้องทางสกลนครเพิ่นก็โทรมาหาเจ้าตัวลุงเป็นชั่วโมงคือกันเรื่องถาม เรื่องของสมุนไพรที่ให้แม่แพะนะครับแม่แพะคลอดออกลูกออกมาเป็นลูกแฝดเพิ่นมา ก็ดีใจนำเพิ่นนำนะครับพี่น้องนะเพิ่น อ่าก็ดีใจนำเพิ่นนำนะครับ แม่แพะเพิ่นคลอดลูกออกมาได้ลูกแฝดสามพุ่นเลยพี่น้อง ทั้งว่า เพิ่นดีใจหลายแต่บัดนี้นี่แพะเพิ่นก็เลยบ่มีนมนมให้ลูกกินนะครับเจ้าลุงก็เลยบอกว่า ให้ใส่สมุนไพรน้ำนมราชสีห์นะครับเนาะให้ใส่สมุนไพรให้นมราชสีห์ให้แพะกินนะครับเนาะ บ่พอข้าวเนาะครับพี่น้องเนาะบ่พอข้าวน้ำนมแพะก็จะแตกออกปูดปูดแพะก็จะมีน้ำนมให้ลูกกินนะครับเนาะอันนี้ก็คือ เอามาฝากพี่ต้อนน้องกันคือเก่านะครับในเรื่องของสมุนไพรน้ำนมราชสีห์เนาะบ่ว่าจะเป็นคนก็ดีนะครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นคนบ่ว่าจะเป็นสัตว์นะครับที่บ่มี น้ำนมให้ลูกกินนะครับก็สามารถใส่สมุนไพรตัวนี้ได้นะครับพี่น้องเนาะ อีกตัวหนึ่งพี่น้องไหนๆกันไหนๆแล้วนะครับมันมีพอดีมีมีกับพ่อได้บอกได้กล่าวกันนะครับเนาะพี่น้องเรื่องของลูกใต้ใบนะครับ พอได้บอกกันได้บอกได้กล่าวกันเรื่องของลูกใต้ใบนะครับพอดีผมก็ยางมาเจอพอดีนะครับนี่เขาดูสมุนไพรลูกใต้ใบนะครับพี่น้องหรือว่าหญ้าใต้ใบนั่นเองนะครับหญ้าใต้ใบกับลูกใต้ใบบ่คือกัน หญ้าใต้ใบสิเป็นก้านสีแดงพี่น้องเนาะเป็นก้านสีแดงแล้วก็ต้นกิ่งก้านสาขาจะเป็นสีแดงนะครับพี่น้องเนาะอันนี้คือสมุนไพรลูกใต้ใบลูกใต้ใบเนี่ยสรรพคุณก็คือ คันมาให้สัตว์เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะคันมาให้สัตว์กินเนี่ยก็คือแม่แพะหลังคลอดจะมีการขาอ่อนเนาะครับพี่น้องเนาะสมุนไพรลูกใต้ใบสามารถรักษา อาการแพ้ขาอ่อนได้นะครับพี่น้องเนาะ อาการแพ้ขาอ่อนได้นะครับเนาะ ก็มาต้มนะครับมาต้มแล้วก็เอาน้ำกรอกให้แพะกินนะครับเนาะป้องกันโรคขาอ่อนได้คือกันนะครับเนาะ ก็มาฝากพี่ต้อนน้องสมควรแก่เวลาพา สมควรแก่เวลานะครับเนาะ ก็จะได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะโอกาสหน้าฟ้าใหม่จังมาพบพ้อกันใหม่ก็ฝากติดตามนะครับเนาะฝากติดตามฝากกด ซับตะไคร้หัวคาให้น้ำแน่นะครับเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็น นะครับเพื่อเป็นแห้งใจนะครับเพื่อเป็นแห้งใจ ให้ทำคลิปใหม่ๆนะครับเนาะมาฝากพี่ต้อนน้องกันคือเก่านะครับเนาะพี่น้องเนาะ มาฝากพี่ต้อนน้องกันคือเก่านะครับ มื้อหนามื้อหนาฟ้าไหม้นะครับเราเชฟตำลุงเองนะครับเราจะ อ่าเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับนะเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับนะสมุนไพรมาฝากพี่ต้อนน้องกันคือเก่านะครับ ฝากพี่ต้อนน้องกันคือเก่านะครับเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องอำลาพาจากพี่น้องไปสากลนะครับเนาะเอาไว้โอกาสหน้านะครับเนาะ เอาไว้โอกาสหน้านะครับก็จะมาพี่พบพ่อกันใหม่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบกันด้วยดอกกระดังงาพี่น้องเอ้ย จบด้วยกระดอกกระดังงาก็ต้องอำลาพาจากพี่น้องไปก่อน ก็ต้องเอาคำว่าสวัสดีครับ